เตาเตาเบิร์ดเล่นน้ำหนึ่ง
โอ้ยเอเล่นคนเดียวก็หลายไม้เลย
ห้าใบแดง ห้าแดงห้าแดง เอาไหม เล่นราเชนน้ำหนึ่งห้าแดง
ยังมาครบเลย
เอาไหมเล่นรับไหม
เดี๋ยวรอถึงเจ็ดนะค่อยว่า
มาดูพี่เก่งเข้าลูกนี้นะครับ ลูกแรกเหมือนกันครับ
ลูกแรกด้วยนะ
ลูกแรกลูกแรกด้วย เล่นไหม พี่เก่งกับใครครับ
ดีไหมนี่ตัดไปสามใบเออ
อ๋ออาจารย์แป๊ะ อาจารย์แป๊ะตี
ทำดีแค่ทีเดียว ที่เหลือแม่ง
เดี๋ยวอันรอเดี๋ยวหัวนี้คุยกันก่อน
สี่ห้า ทีก็ดีดีเลย
หัวหัวนี้คุยกันก่อน
ปรึกษาก่อน
เออเอาว่าไง ว่าไง
อย่ารอจบหัวนะ
เอออย่ารอจบหัวเอาเอาหัวนี้ไปก่อน
แพ้พินาศ
กลัวจะไปเตาะเข้ามาพี่รู้
ตะพงก๊อตเลย
ล่วงใช่
สามคอนหัว
<laughs> สู้ไม่ไหวก็เล่นเออไม่ไหวไม่เอางั้นเล่นลูกแรกเอาไหม พี่เก่ง
ก็ยังไม่ยอมเลย
กับน้ำหนึ่ง วางทั้งคู่มือวางทั้งคู่
ทางนี้มันตีทางนี้มันตีดี
เบิร์ดรอถามรอคำตอบอยู่
เก่ง
จะเล่นยังเล่นยังเล่นลูกแรกอยู่ไหม อาจารย์แปะ เข้าลูกนี้ครับ หลุดครับอือหือ ยังคิดอยู่ยังคิดอยู่
คิดนานจริงว่ามึงนอนหลับปะเนี่ย
เน็ตช้าเน็ตช้าเต่าคิดว่าไง ลูกแรก
ถ้าชายต้องพูดก่อน
พูด
รอเล่นหัวต่อไป
มือคนละเบอร์ขอผ่านครับโอเคขอผ่าน เดี๋ยวเอาไว้เดี๋ยวเอาไว้เอาไว้ รอบชิงดีกว่า จะมีชิงเปล่าก็ไม่รู้ นอนลายเชนตีติดไว้ครับอือหือ
ตีร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะไม้เมื่อกี้ตรงเนี้ย
ได้ครับเออรอรอชิงเนาะรอชิง
โดนอีกอ่ะ
แบตมันจะหมด
ผมเปลี่ยนตัวอ่ะ
รับสามช็อตช่างมัน
แบตเหลือสี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์
โอเคเข้ามา
น้ำหนึ่งสามแต้มครับ
กลับไปหาสนามซ้อมแล้ว เดี๋ยวเขาเล่นปุบปับปุบปับ
เออรอต่อไปโอเค
เอแอก็หัวแรกสี่
<laughs> เก็บไปสี่ครับกำนันตั้วนะครับ
มีเขาสี่แล้วไม่เหรอ น่าจะเข้าสี่แล้ว
เข้าสี่แล้วเข้าสี่แล้ว
ครับผมขอบคุณครับเจอกันว่างๆ
ดูแล้วไม่มีแบ่งอ่ะ ชิง แน่นอนเลย อันนู้นเอามาแล้วครูพิเศษเลยแล้ว ครูพิเศษ ครูพิเศษไอ้
เอาจัดเลยยิน
จ่าปอ มีครูพิเศษมีครูพิเศษ เต่ามีครูพิเศษ จ่าปอกับบังกำ เดี่ยว
พรุ่งนี้ไปไหนยังไม่รู้เลยเนี่ย ซ่อมเปล่าก็ไม่รู้ ไม่มีรายชื่อไง ไม่ได้ขึ้นรถอ่ะ ก็ภาวนาให้ไปซ่อมอ่ะ
เขารับลูกน้องอยู่ไหม
นะโอ้โห
รับลูกน้องไหม
เก่งคือลงนี้เปลี่ยนครับ
ระดับ เสียแล้วไม่ต้องหนีขี่รถกินลมชมวิวไปเถอะ
โอ้โห
ระดับเสียกินลมชมวิวเปลี่ยนที่
เมีย ไม่ให้ตังค์เลยอยากทำงานไม่รู้
ราเชนตีสกิดเปลี่ยนครับ
อยู่เฉยๆก็ได้ตังค์อ่ะ
<laughs>
บ้าไหม
บำนาญสบาย ครับ
สี่แล้วเข้าสี่แล้ว
ฟุกฟุกน้องเขาให้น้องให้เข้าไปก่อน เขาเห็นเขาเห็นนี่ไง
โอ้โหพี่เก่ง ลูกนี้ครับตกแล้ววิ่งออกด้านขวาครับ สามใบในมือของจานแป๊ะนะครับ
ไปเจออีกรอบผมใส่รถแย่
ต้องเข้าก่อนครับ เพราะว่าฝั่งทีมกำนันตัวก็เหลืออีกสามใบเท่ากันครับ เอ้ยไม่ใช่สามครับสี่ใบครับ เขาโอ้โหตกน้ำไปครับลูกนี้ของอาจารย์แป๊ะนะครับ
เออเสร็จน้องมันนะอาจารย์มาเล่นแบบนี้
อ่า
กี่ทุ่มแล้ววะเนี่ย หัวหน้า
ห้าทุ่มสิบเอ็ด
ฮะ
ห้าทุ่มสิบเอ็ด
จริงเลย
ของจริงแล้วสมัยเนี้ย
ไม่ได้ทำงาน
น่าจะตัด
ว่าเออ
น่าจะไขว้อย่างเดียว
ถ้าเกิดถ้ามันไม่ได้ทำงานนะเราเล่น
น่าจะจับตัดไขว้อะ
เออ
แล้วก็ไม่รู้เหมือนกัน
สี่ทีมเขาก็แบ่งแล้วสมัยเนี้ย
ช่วยไว้
สนามเอ่อเปตองชมรมผู้สูงอายุ
คุยเขาสวย
เดี๋ยวนี้โอ้โหวันนั้นไปเล่นนะ
ตำบลหัวรอครับ พิษณุโลกครับ
ตีหนึ่งอ่ะ ว่าเอสี่ เราก็บอกน้องน้องเล่นเข้าไปเลยเข้าไปชิงกันน้องไม่ยังจะเล่นเราก็บอกโอ้โหเราทุนมาเท่าไหร่
<laughs>
ไอ้เช่นเราต้องทำงาน
แต้มที่สองครับน้ำหนึ่งครับ
แบ่งมาแล้วก็ไม่ คืนทุน ได้ไหม ดีสองด้วยนะ
อือหือ
มันแบบ เจอนั่นไง
สามแต้ม
เจอผลนะ
สามแต้มแล้วครับ
แต่แม่ก็บอกว่าเขาก็ส่งผมมา
ในสนามครับทีมกำนันตัวนะครับ
ก็ทีมหนึ่งก็หารสามก็เข้าไป
จะเก็บแต้มที่สี่ครับ
ก็ทีมละสี่ร้อยเอ้าเล่นคนละร้อย
สี่ครับสี่แต้มแล้วครับ
เล่น หัวแรกสองหัวแรกเราหนึ่งกินหัวก็บอกโชคดี หนึ่งกินห้า หนึ่งกินกินตีเป้าเป้าออก โอ้โหไม่ใช่สองทีตีเป้าออกไม่งั้นไปใหญ่
เก็บไปอีกห้าแต้มครับเป็นกำนันตัวเก้านะครับ ทีมจานแป๊ะครับ ศูนย์นะครับ
เราก็ลืมไปบอกว่าหัวเดียวเลยเด้อรู้เรื่อง
เสมอกินไข่ไม่แน่เนาะ
ไม่แบ่งก็หัวเดียวรู้เรื่องใครได้แต้มเข้าไปเลยพูดเลย
ก็ว่า
สนามยาก
<laughs>
เข้าได้ยังได้เปรียบอ่ะ
ต้องดูต่อครับตัวต่อไปครับ
จะตีถูกทุกลูกเลย เราตีถูกสามลูกเราเข้าหกลูก ไอ้กองหลังมันก็ต้องตีด้วยแต่เข้าสักสี่ลูกมันก็ได้หรูแล้ว
น้ำหนึ่งครับ สู่ที่โซนห่างๆนะครับ มาดูพี่เก่งเข้าลูกแรกครับ เอ๊ะ อืม เปลี่ยนอยู่ครับเปลี่ยนครับ โอ้ย ไปแท็กลูกตัวเองครับ
ตัวนี้ตีดีนะไม่ยอมแลกแค่
ตีดี ตีดีผมเจอตั้งแต่นู่นแล้วตั้งแต่สะพานแล้วตอนที่เล่น เจอเล่นกับ เมียแต่ของมาก
เก่งเข้าตรงนี้ก็
เปลี่ยนเปลี่ยน
เปลี่ยนครับ
แล้ว ตีดีสิบเมตรตีดียอมรับเลยว่าสิบเมตรน้องยังตีดี ตัดเข้าสี่
เปลี่ยนครับน้ำหนึ่งครับใบที่สองครับ มีโอกาสไข่ต้ม มีโอกาสเกมศูนย์
เยอะเยอะ
อยู่แล้ว
อืมมีโอกาส เนี่ยดูจันแปะตีโอ้โหเนี่ย
มันดึกแล้วไงอาจารย์แบบ
เขาเออ
มันใช่
อาจารย์
เขา
จัดแปล
หมดแล้ว
มันใช่
ถ้าย้อนไปยี่สิบปีนี่
เออ
เออไม่แน่นะมันนะ
เอาเรื่องอยู่
ดูได้แล้วดูจัดแปลไม่ได้
เออ
ระยะระยะนี่เนาะเนาะเนาะเลยอะ
เออ
เด็กเด็ก
ก็ตี
แกยืดระยะมาได้ขนาดนี้ก็โอเคแล้ว
เออ
ตั้งแต่ตั้งแต่กลางวันอะ
อายุจะเจ็ดสิบอยู่แล้วอะ
เออ
แต่ไปแปดสิบเลย
ราเชนครับ ตีใบที่สองครับ อืม
ตีดี
ดีดีเลยนะ สิบตีดีสนามหญ้าไปเจอกันหน่อย
แปะตีไล่เลยครับโอ้ย
เออ ตีไล่เลย
จัด
อืม หายไปเลย ตีตรงเลย
โอ้ โอ้โห
ตีสไลด์ดี
ได้แค่เปลี่ยนครับ
เราแม่งตีไม่สไลด์ถ้าสไลด์เราก็ดูได้
ไม่ไป
ตรงอย่างนี้สไลด์
ดูครับลูกนี้ครับ
สนามหญ้าเออ
โดนรับหนึ่งครับ ตีขารับสองครับ เกมครับตะตีติดเกมเลยครับ ถึงสนามเต็งหนามครับ ไม่เกมนะครับเก็บไปอีกหนึ่งแต้มนะครับ
ร้อย
เป็นสิบต่อศูนย์นะครับ
นะ
สิบ
เมื่อกี้ติดเกมเลยนะ
สิบต่อศูนย์ตีติดเกมอืม
ติดไปแล้ว
ยังยังไม่เกม อีกลูกแต้มเดียว
โอ้โห ไปแท้วัยรุ่น
อืม
สุดยอดแล้ว
นี่ทำ
อืม
ทำร้ายจะจะทำร้ายวัตถุมงคลเอ้ยวัตผู้สูงอายุไม่ได้เลยเนี่ย
ตีอยู่แล้ว มันไม่กล้าตีแรง
ประมาณสองปีแล้วครับ
ตอนแรก
เอ่ออันนี้จัดเล่นกันบ่อยครับ
ฮะ
สนามสวนะครับ
โอ้โหขนม
โอ้โห
ถ้าวางอะไรเข้ามาเลยนะครับ
วังทองนี่บิดปื๊ดเดี๋ยวก็ถึงแล้ว
เจ็บจี๊บ
เอารถอะไรมาเนี่ยฮาเล่
เฮ้ย ซี บี อาร์ มา
แม่
กูก็นอนอยู่ในเมืองซะแล้ว
โอ้โห ซี บี อาร์นี
โอ้ยอาจารย์
่
น้ำหนึ่งขึ้นลูกนี้ไปคือโซนห่างๆครับ
ซี บีอาร์นี่สิบนาทีถึงนะ
เจ็บเจี๊ยบ
ตรงอย่างเดียวอ่ะออกนี่โอ้เลี้ยวซ้ายเลยไม่มีติดไฟแดงเลย
ออกเรียงเมืองยิงยาวเลยแยกซีพีแล้วซ้ายยาวเลย
อัดให้อัดให้เสียงหวานเจี๊ยบ
ไม่มีไฟ
เออเดินเด้อรถผมอะ
โอ้โห พี่เก่งตกนี้ครับ มันตกแล้วมันออกซ้ายครับ
เดิมพอเลย
เบี่ยงเอาไปทางซ้ายครับแม
เราที่น้ำไม่อาบ
่
เฮ้ยเอาแบบนั้นแหละตูดปัดเลยนะเชื่อ
<laughs>
โซ่ล้อ
ไฟไฟลุกเลยอะเทฟิโก้อะ
ล้อมันหลุดหรือว่ายังไง
จานแปะ อื
มันไม่ใช่เหมือนสมัยเทคนิคเนาะ
ม อืม
ล้อไม่หลุดยางมันแตก
โอ้โหเทคนิคแม่ง
เห่ากันทั้งนั้นแหละ
สะบัดนู่นทำไม
อือหือ
สองล้อยางแตก
จะคิดดูเดปวชอ่ะ
รถ
ร้อนจัด
เออ
กลุ่ม
แต่มันเอาอยู่นะพี่ถ้าถ้าเป็นรองเท้าแตะมันไม่กล้าพี่
มีหกกลุ่มอ่ะช่างยนต์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกอ่ะ
ล
ตีนพัง
เออ
าจังหวะ
เออ
ปวชอ่ะ
รถด้วยคันนั้นมันเบาเลยไงถ้าไม่
ช่างยนต์อ่ะหก
แน่นอน
เบา
กลุ่มอ่ะ
มากอะ
เรียบร้อย
สุดยอด
ชีวิตโกงความตายไปหนึ่ง
โอ้ไม่งั้นเรียบร้อยนะพี่เนาะรถเหยียบเลย
เรียบร้อยแน่นอนถ้าเข้าตูดนี่เรียบร้อยเลยล่ะ
เออ
จังหวะมัน
สูบมันน่าจะติดมาว่าเนาะ
<laughs>
ครับผมเดี๋ยวเหมือนกันเจอกันพรุ่งนี้
ใช่ครับ ใช่
อืม
ภูวนาถครับ โอ้โห แย่งกันตีไปแล้วครับ
แม่ก็ไปเลย อ๋อ
ตีเป้าครับ โอ้โห สู้ยังสู้เป้า <laughs> ลูกนี้ครับวีเก่ง ตีเรียบร้อย จบเกมครับ กำนันตัวชนะ สิบเอ็ดต่อศูนย์ นะครับ โอ้ยครับ ขออนุญาตปิดไลฟ์ก่อนครับ สวัสดีครับ